อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะแฮชแท็กมิ่งขวัญย้ายซบพลังประชารัฐหรือนี่คือกลยุทธ์ใหม่ทางการเมือง สวัสดีครับผมเกมและนี่คือรายการแฮชแท็กการเมืองรายการที่จะเอาแฮชแท็กเด่นแฮชแท็กดังแฮชแท็กปังมาพูดคุยกันบนพื้นฐานข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงบนโลกโซเชียลครับมาเริ่มกันที่ EP ที่ 6 ครับกับแฮชแท็กมิ่งขวัญไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยที่เคยลั่นวาจาไว้ว่าจะไม่เข้าร่วมพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอนแต่เมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมาก็เปิดตัวที่เรียบร้อยครับพรรคพลังประชารัฐได้หัวหน้าทีมเศรษฐกิจคนใหม่นั่นคือคุณมิ่งขวัญนั่นเองทำให้เรื่องนี้นะครับเป็นกระแสชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียวถ้าอยากรู้ว่าชั่วข้ามคืนขนาดไหนลองดูกันที่ Data ครับจากกราฟจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแฮชแท็กมิ่งขวัญถูกพูดถึงตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมและพุ่งสูงขึ้นไปถึงยอดในวันที่ 6 ธันวาคมซึ่งเป็นวันเปิดตัวก่อนกราฟจะดิ่งลงมาในช่วงเช้าวันที่ 7 ครับโดยแฮชแท็กมิ่งขวัญนะครับมีการกล่าวถึงและ mention มากถึง 44,100 ครั้งและมียอดการเข้าถึงหรือยอด reach สูงถึง 56 ล้านครั้งมาต่อกันที่ทวิตที่มียอด engagement หรือยอดการมีส่วนร่วมสูงที่สุดครับอันดับที่ 1 คือ CEO ไล่ยองมัมหมีน้องดีโน่ได้มีการทวิตข้อความว่าสรุปมิ่งขวัญย้ายไปพลังประชารัฐจริงปะก็เป็นทวิตเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมนะครับที่มีกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายพรรคของคุณมิ่งขวัญซึ่งในวันนี้ก็ชัดเจนเรียบร้อยแล้วครับว่าคุณมิ่งขวัญได้เปิดตัวกับพรรคพลังประชารัฐเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทวิตนี้นะครับเนื่องจากเป็นกระแสข่าวลือตั้งแต่วันที่ 4ทำให้มีการรีทวิตต่อไปอีก 8,854 ครั้งครับมาต่อกันที่อันดับที่ 2 ที่มียอด engagement สูงที่สุดครับคือทวิตของคุณจบกโจบองโก้ก็เป็นการนำภาพจากหนังเรื่องร่างทรงมาทวิตข้อความว่าสภาพอีมิ่งตอนนี้นะก็อย่างกับรถที่เสียบกุญแจคาไว้ใครจะขับพาไปใส่ก็ได้พร้อมกับ quote ภาพซึ่งเป็นจดหมายแถลงเปิดตัวจากพรรคพลังประชารัฐครับทำให้ทวิตนี้นะครับมีการรีทวิตต่อไปอีก 9,449 ครั้งครับมาต่อกันที่อันดับที่ 3 คือทวิตของคุณบอลธนวัฒน์วงชัยได้มีการทวิตข้อความอย่างเดือดว่าคนทรยศหักหลังประชาชนจบไม่สวยสักรายส่วนภาพนะครับก็เป็นภาพที่คุณมิ่งขวัญเคยลั่นวาจาเอาไว้ว่าจะไม่เข้าร่วมพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอนเมื่อในอดีตแต่ถ้าคิดว่าภาพยังไม่ชัดพอนะครับเราลองไปดูวิดีโอตัวอย่างกันครับ
ไม่ได้แปลว่าโกรธกันไม่รู้สึกไม่ดีเปล่านะฮะผมไม่เคยเข้าไปอ่ะแล้วก็ไม่มีการคุยอะไรกันเรื่องอย่างนี้เลยผมไม่ได้อยู่และไม่คิดว่าจะไปอยู่พรรคพลังประชารัฐ
ทำไมก็พูดอยู่ชัดแล้วว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาสามหนพอไหมผมไม่ไปอยู่พลังประชารัฐและไม่เคยคิดจะไปอยู่เลยผมไม่เคยเปลี่ยนคำพูดนะเดี๋ยวจะมาหาว่าวันนี้มาเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่มีฮะคนนี้คำไหนคำนั้นเป็นคนรักษาคำพูดครับ
ครับ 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 ครับ
ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐไหมคะ
คำตอบนะฮะ ไม่ร่วมชัดเจนไหมฮะ
ซึ่งกลับมาวันนี้ก็ย้ายไปซบพรรคพลังประชารัฐเป็นที่เรียบร้อยทำให้ทวิตนี้นะครับมีการรีทวิตต่อไปอีกถึง 3,677 รีทวิตก่อนจะเข้าสู่ช่วง top tweet ที่น่าสนใจนะครับเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าในโซเชียลเนี่ยมีผลตอบรับในการย้ายพรรคของคุณมิ่งขวัญเป็นยังไงบ้างทั้งในด้านของ positive และก็ negative ซึ่งจากหลังบ้านแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่ามีการพูดถึงคุณมิ่งขวัญในเชิงบวกเนี่ยน้อยกว่าในเชิงลบเป็นจำนวนมากเลยครับเราลองมาดูตัวอย่างการพูดถึงในเชิงด้านลบกันครับซึ่งเป็นผู้ใช้ทวิตท่านหนึ่งได้มีการทวิตข้อความว่าเรามองว่าที่ผ่านมา มิ่งขวัญก็แค่รอดีลที่ตัวเองพอใจ อุดมการณ์ที่พูดเปล่าๆก็แค่ PR เป็นเรื่องปาหี่เพราะเราว่านักการเมืองก็คือนักการเมืองโกหกตอแหลเชื่อถือไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ตราบใดที่มีคนยื่นอำนาจที่เขาจะเอาไปเอื้อประโยชน์ให้ตนและพวกเขาพร้อมซบอกคนนั้นเสมอนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างการพูดถึงในเชิงลบนะครับเราลองไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งเพื่อเห็นภาพชัดขึ้นครับอีกหนึ่งตัวอย่างการพูดถึงในเชิงลบครับผู้ใช้ทวิตท่านนี้ได้มีการทวิตข้อความว่ามิ่งขวัญคือตัวอย่างว่าทำไมเราต้องเลือกนักการเมืองที่ประกาศอุดมการณ์ชัดเจนเอาไม่เอาพูดมาเลยชัดๆสั้นๆอีพวกพูดยาววนไปวนมาต้องถามแล้วถามอีกอย่าไปเชื่อมันก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าการจะเป็นนักการเมืองในสมัยนี้การเลือกที่จะพูดให้ชัดเจนไปเลยจะสร้างฐานเสียงที่ดีมากกว่าครับเพราะว่าคำพูดของเขานะครับจะกลายเป็นนายในอนาคตวันหนึ่งถ้าเขากลับคำพูดภาพหรือวิดีโอเหล่านั้นที่พูดไว้ในที่สาธารณะจะย้อนกลับเข้ามาหาเขาเองนอกจากการพูดถึงในเชิงลบแล้วนะครับเราลองมาฟังอีกด้านหนึ่งที่เป็นการพูดถึงในเชิงบวกกันบ้างครับโดยผู้ใช้ทวิตท่านนี้นะครับได้มีการทวิตข้อความว่ามิ่งขวัญซบพลังประชารัฐแกคงคิดมาดีแล้วพรรคนี้มีโอกาสเป็นรัฐบาลสูงกว่าใครได้ตำแหน่งแน่เป็น Last Train to London รถไฟเที่ยวสุดท้ายของคนวัย 71 พรรคยืดหยุ่นคล่องตัวกว่าพรรคประยุทธ์เยอะเครือข่ายรัฐบาลเดิมชนะก็เป็นรัฐบาลแน่นอนถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์ก็ทำตัวเป็นคนดีพาสวไปยกมือช่วยก็ถือว่าเป็นทวิตที่แสดงความเข้าใจนะครับถึงการย้ายพรรคของคุณมิ่งขวัญมาต่อกันที่ทวิตที่มีการพูดถึงในเชิงบวกอีกหนึ่งทวิตครับผู้ใช้ทวิตท่านนี้มีการทวิตข้อความว่าต้องยอมรับว่าคะแนนส่วนตัวมิ่งขวัญมีไม่น้อยจากครั้งที่แล้วแค่เดินสายดีเบตพาสสบัญชีรายชื่อเข้ามาได้6คนครั้งนี้คิดว่าลีลาวาทะลูกล่อลูกชนการตลาดของแกคงเติมคะแนนให้พรรคพลังประชารัฐได้ไม่น้อยพลังประชารัฐมีแต่ได้ไม่มีเสียหรือนี่จะเป็นกลยุทธ์ที่ทางพรรควางหมากทิ้งไว้ให้ความนิยมของพรรคพลังประชารัฐเพิ่มสูงขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจะจบเรื่องราวในครั้งนี้ไปก็ขอยกทวิตของคุณสตรีทแฟกที่มีการทวิตข้อความว่ารูปนี้น่ารักแทนคำพูดทุกคำได้เลยเพราะตอนที่คุณมิ่งขวัญแถลงข่าวเปิดตัวนะครับก็ได้นั่งข้างลุงป้อมและมีการพูดว่าประโยคนี้เป็นประโยคสำคัญพลเอกประวิตรบอกผมว่าผมจะพิจารณาและเอาเข้าวาระให้มิ่งขวัญเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐผมกราบขอบคุณท่านจากนั้นคุณมิ่งขวัญก็ยกมือไหว้พลเอกประวิตรครับแม่พอพูดว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกแบบนี้ก็ช็อกทั้งคนฟังและพรรคพลังประชารัฐกันเลยทีเดียวเชียวและทั้งหมดนี่คือแฮชแท็กการเมืองครับ EP หน้าเราจะเอาแฮชแท็กเด่นแฮชแท็กดังแฮชแท็กปังอะไรมาพูดคุยกันอย่าลืมกดติดตามครับ